แต่ถ้าบุคคลใด นะ มีที่พึ่ง เป็นสรณะเป็นแก่นสารเป็นธงชัยแล้ว นะ ไม่ว่าโยมจะอยู่ที่ใด ภพภูมิใด ไม่มีกายสังขารก็ตาม แต่ถ้าโยมเคย นะอาราธนา พระรัตนตรัย แม้ระลึกก็ดีภาวนาก็ดี โยมจะไม่มีวันอับ ไม่มีวันจนคือเรียกว่าจะอิ่มทิพย์ได้ เข้าใจไหมจ๊ะ
เข้าใจครับ
บุญทาน ที่โยมกระทำนั้น นะ ทานที่ยิ่งใหญ่นั้นคือการให้อภัยทาน แต่มีบุญและทานที่ยิ่งกว่าอภัยทานอีก นั่นเรียกว่าการละ นั่นก็เรียกว่าบุญแห่งกรรมฐาน นะ ย่อมเป็นใหญ่กว่าบุญทั้งหลายทั้งปวง
สาธุ
บุญกรรมฐาน เรียกว่าเพียรละนั่นคือหัวใจจะละอย่างไรเล่า คือละความโกรธ ละความหลง ละความอยาก ถ้าโยมทำได้ นี่คือหัวใจของศาสนา เป็นหนึ่งไม่มีสอง ถ้าสิ่งที่ฉันกล่าวนั้น แม้บรรพชิตก็ตามคฤหัสถ์ก็ตาม สมณะชีพราหมณ์ก็ตามพุทธบริษัททั้งหลายทั้งปวง ไม่ได้กระทำตนเช่นนี้แล้วไซ ให้โยมมีฤทธิ์แค่ไหนโยมก็พ้นทุกข์ จากวัฏฏะ จากทะเลทุกข์นี้ไม่ได้ เข้าใจไหมจ๊ะ
เข้าใจครับ
แล้วจะทำอย่างไร โยมจะถึง เข้าถึงหัวใจก้นบึ้งแห่งกรรมฐานได้ ต้องทำยังไงเราจ๊ะ
ท
เขาบอกว่า ถ้าโยม ลดสิ่ง ที่โยมพอใจได้มากแค่ไหน โยมก็ได้กำไรมากเท่านั้น
สาธุ
เข้าใจไหมจ๊ะ
เข้าใจครับ
แต่โยมมีความอยากมากแค่ไหนโยมก็ทุกข์มากแค่นั้น นี่คือ นะมันสวนกระแส แห่งกรรม โยมทนเวทนาได้มากแค่ไหนก็ตาม แม้ว่าจะเป็นทางกาย หรือทางจิตใจที่โยมถูกกระทบมา ด้วยความไม่พอใจ ความหดหู่ใจ ความเศร้าหมองใจ สิ่งเหล่านี้เรียกว่าทุกข์ทั้งนั้น ที่มันมีอยู่จริง ที่โยมนั้น สัมผัสมันได้ เมื่อโยมทนได้มากแค่ไหน นะ จิตโยมก็จะมีความกล้าแกร่งได้มากแค่นั้น บุญกุศลโยมก็จะเติบโต นะอินทรีย์โยมก็จะแก่กล้า ดังนั้นเมื่อเรานั้นยังไม่แก่กล้า ยังไม่เข้มแข็งพอ เราก็ต้องฝึกหัดเดิน หัดนั่ง หัดนอน หัดยืนให้เป็น การเดินยืนนั่งนอนให้เป็น นะ ให้เป็นอย่างไร คือเดินก็ยังมีสติ นั่งก็มีสติ นอนก็มีสติ เมื่อโยมยืนเดินนั่งนอนได้แล้ว อย่างมีสติ ไม่ว่าโยมจะอยู่ในอริยบทใด ตัวรู้ตัวญาณตัวปัญญาย่อมบังเกิดได้ทุกขณะ ธรรมนั้นเมื่อมีใครมีสติกำหนดรู้แล้วไซ นะไม่ว่าอยู่ที่ใด มืดหรือสว่าง ทุกข์หรือสุข ผู้นั้น นะ ย่อมมีปัญญารู้ได้ ว่าสิ่งนั้น มันให้โทษให้คุณประการใด นะ มันมีสิ่งที่ลิ้น นะ รับจอมปลอม แอบแฝงอยู่หรือไม่ นั่นคืออวิชชา ที่มาบดบังดวงจิต ที่โยมนั้นไปหมายปองพอใจ ยึดมั่นถือมั่น ในรูปรสกลิ่นเสียง นั่นเรียกว่า กามคุณ นะที่โยมไปติดไปพอใจ ไม่มีทางใด นะในโลกนี้ ที่จะชนะกิเลสตัณหามารนี้ได้ มีทางเดียว คือลดละ การลดละนั้นลดอย่างไร นะ ลดการเสพ ลดการนอน ลดการกิน ลดการเจรจา ลดการ คบหาสมาคม การลดนี้ไม่ได้มีของแถม เข้าใจไหมจ๊ะ แต่ถ้าโยมลดได้แล้ว นะโยมจะได้กำไร นั้นทางโลกและทางธรรมย่อมต่างกัน โดยสิ้นเชิง นะ